สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเก็บเห็ดนางรมนะคะ เก็บเห็ดนางรมเจอแล้วนะคะ อลังการงานสร้างเลยค่ะทุกคน เต็มขอนไปหมดเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ เก็บเห็ดนางรมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะดอกใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มขอนเลยค่ะทุกคน นู่นยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เก็บเลยค่ะช้าอะไร
อืมใหญ่สะใจจริงๆเลยนะคะทุกคน ดูนะคะดอกใหญ่งามมากเลยนะคะ เป็นดอกเหมือนดอกไม้เลยนะคะทุกคนใหญ่ค่ะสวยมาก อันนี้เน่าแล้วนะคะ ไม่เอาดีกว่า ดอกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน่าหมด ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆกล้องล้มค่ะ จะลองดูช่อนี้นะคะว่าจะตัดได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเน่าหรือเปล่า อันนี้ก็เริ่มจะเน่าแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มแก่ค่ะ ยังไม่เน่าแต่แก่นะคะ นี่ค่ะเริ่มจะขึ้นราแล้ว คิดว่าไม่เอาดีกว่านะคะ ขึ้นราแล้ว ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อปีหน้าเนาะอันนี้ก็บานเต็มที่แล้วค่ะ กินไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจริงๆก็ยังพอกินได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แต่ดอกนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ อยู่ลึกแค่ไหนก็จะจกเอาเด้อจ้า น่าเสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มขอนเลยค่ะ ถ้ามาอีก ถ้ามาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะทุกคน รับรองว่า ขอนเดียวเนี่ยค่ะ สองตะกร้าก็เอาไปไม่หมดนะคะ อันนี้ฟ้าเลือกเอาแต่ ดอกที่ พอกินได้นะคะ อันนี้ก็ไม่น่าจะกินได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ขึ้นลาหมดแล้วค่ะ มาช้าไปค่ะ มัวแต่ทำงานนะคะทุกคน เลยไม่ได้สำรวจป่านะคะ ดูสิใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ ใหญ่ยิ่งกว่าฝ่ามือเราอีกสองฝ่ามือด้วยซ้ำไป ดูสิคะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ถ้าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วถ้าฟ้ามานะคะ รับรองนะคะว่าเอาไปไม่หมดแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็เลือกเอาอะไรเอ่อดอกที่ ยังไม่เน่านะคะ ยังกินพอกินได้อยู่เนาะ ฟ้าก็จะเก็บเอาไป ใส่ช่องฟิตไว้ทาน นะคะ อันนี้ก็เน่าแล้วนะคะ ไม่เอา กินไม่ได้แล้วค่ะ ดอกนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดอกนี้ เนี่ยค่ะทุกคนดอกนี้ใหญ่สุดๆเลยนะคะ ใหญ่จริงๆ ดึงไม่ออกเลยขาเหนียวมาก หามีดตัดก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้มีดอยู่ไหน อืม ได้แล้วค่ะทุกคน ดูขาค่ะ ขาเท่าแขนเด็กเลย ตัดขาทิ้งก่อนค่ะทุกคน เพราะว่า มันหนัก เนี่ยค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้ก็จะทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปเนาะ เพราะว่าเขาแก่มากแล้วเรามาช้าไป ก็เลย ก็เลยปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไปปีหน้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ เอ่อ ไปกันต่อนะคะ เราจะเดิน ดูไปอีกสักพักหนึ่งนะคะว่ามีไหม ถ้าไม่มีฟ้าก็จะพากลับบ้านนะคะ โอ้นี่ค่ะทุกคนเจออีกแล้วนะคะนี่ เจออีกแล้วนะคะ เดินมาเจออีกหนึ่งขอนนะคะ ดอกสวย เหมือนเดิมเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เก็บขอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มจะตกแล้วค่ะทุกคน ขอนนี้ก็เริ่มจะแก่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังพอกินได้อยู่เนาะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน จะถือกลับบ้านไหวไหมน้อนี่น้อ เดินไกลด้วยนะคะกว่าจะถึงบ้าน นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็จะพาเพื่อนๆค่อยๆเดินกลับบ้านนะคะ บรรยากาศก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ บรรยากาศเอ่อในป่าก็จะประมาณนี้นะคะ คือเห็ดนางฟ้านะคะ เขาก็จะชอบเกิดตามต้นไม้ เอ่อ ที่ตายแล้วนะคะ หรือไม่ก็ที่รัฐบาลเขาตัดโค่น เอ่อ ทิ้งไว้ทิ้งร้างไว้ประมาณปีหนึ่งหรือสองปีนะคะ เขาก็จะมีเชื้อของเห็ดนางฟ้าเนาะ